สวัสดียามวันหยุดนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาสวดมนต์ทำสมาธิกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเรานะคะฝึกจิตนะคะให้มั่นคงให้นะคะเข้มแข็งมากๆนะคะ จิตมันจะมีพลังนะคะ แล้วมันจะทำให้เรานะคะ ดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการ นะคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ดึงดูดเรื่องราวดีๆนะคะ มาสู่เรา แล้วเราก็จะไม่ไปนะคะหลงไปเครียดไปทุกข์ไปกังวลนะคะ กับเรื่องอื่นๆนะคะ เราจะไม่หลงนะคะ เราจะไม่โดนหลอกง่ายๆนั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ไหนใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงไหมเอ่ย โอ้ยได้ยินเสียงนะคะ เมื่อวานไลฟ์อ่านหนังสือเลยค่ะไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวขอแชร์ แชร์ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปสวดมนต์ทำสมาธิกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บเดียว เดี๋ยวแชร์แชร์แชร์ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะโหคิดถึงมากนะคะ ได้ยินค่ะ แชร์แชร์แชร์คิดถึงมากเลยนะคะ เนตรสุดา ดวงตาแห่งสวรรค์พิชิตความมั่งคั่ง โอ้โหนะคะ สุดยอดมากๆค่ะ เราจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ถ้าเราไม่อยากนะคะ โดนหลอก ถ้าเราไม่อยากผิดหวัง ถ้าเราไม่อยากทุกข์เศร้ากังวลใจนะคะ ถ้าเราไม่อยากเครียดนะคะ อยากป่วยนะคะ ถ้าเราไม่อยากป่วยเรามาสวดมนต์ทำสมาธิกันดีกว่านะคะ ทุกคน ตุ่นทำแล้วนะคะ ชีวิตดีมากนะคะ จากที่นะคะชีวิตเคยหนักๆเหนื่อยๆเคยไม่มีเงินเคยจนเคยเครียดเคยทุกข์เคยสุขภาพไม่ดี เคยแบบชีวิตพังนะคะมาก่อนนะคะนี่นะคะ การที่สวดมนต์นั่งสมาธิทำไมบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องมาไลฟ์ด้วยนะคะ ก็เพราะว่านะคะ ตุ่นได้เปลี่ยนชีวิตจากการสวดมนต์ทำสมาธิ ก็เลยอยากมาแบ่งปันทุกคนนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะ จากการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะคะ กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์นะคะ เริ่มสวดกันเลย อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ เดี๋ยวไปต่อกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ต่อไปนะคะ ขอขมาพระรัตนตรัยนะคะ สัพพังอัปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะทวรัตเยนะกตัง สัพพังอัปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะขามามิพันเต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาตี สวะขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพ วินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทานจตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ต่อไปเป็นบทชุมนุมเทวดานะคะ ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานาอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาภาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอัตถังสุ ทักขินันจะทิสังราชาวิรูโหตัปปสาสติ กุมพันธานาอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอัตถังสุ ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานาอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาภาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอัตถังสุ อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานาอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ปุริมะทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรูหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตารังทิสัง จตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานะอัตถังสุ สักเคกาเมจะรูเปกิริสิขระตะเตจันตาลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตารุวนาคาหาเนเคหาวถุมหิเขตเต ภุมมาจยันตุเทวาชลถาละวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมัสสวะนกาโลอะยัมพทันตาธรรมัสสวะนกาโลอะยัมพทันตาธรรมัสสวะนกาโลอะยัมพทันตา เดี๋ยวเราไปทำสมาธิกันนะทุกคนสมาธิแบบเจ็ดแปดเก้านั่นเองนะคะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไป ทำพร้อมกันเลย เปิดเพลงแคนนอนมานะคะแล้วก็ เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะคะหัวโป้งจรดกันแบบนี้นะคะนั่งหลังตรงนะคะแล้วก็ค่อยๆหายใจเข้านับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าจากนั้นกั้นหายใจไว้นะคะค่อยๆนับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าจากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกให้ท้องแฟบที่สุดเลยนะคะให้ท้องฟีบแบบสุดๆเลยนะคะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้าอ่าแล้วก็ทำนะคะ ทำเปลี่ยนอ่านะคะ เป็นหายใจเข้านะคะทำแบบนี้วนไปเลยนะคะ โอเคนะคะเริ่ม เราไม่ต้องนั่งเยอะนะคะ มานั่งไปหกนาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปแผ่เมตตากันดีกว่านะคะทุกคน แผ่เมตตาให้กับตัวเองแล้วก็สรรพสัตว์เลยนะคะ ดีมากๆ อาหังสุขีโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด อาหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อาหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อาหังอานิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตนังปาริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน ขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านด้วยนะคะโดยเฉพาะนะคะคุณเนสุดานะคะที่ช่วยแชร์แล้วก็เป็นแฟนตัวยงด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมไปฟังครูนี่อ่านะคะวันนี้ครูตุ่นไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ